สวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายศรศักดิ์หนูแดงหรือน้อง Audy นะคะ อยู่ชั้นป สองทับสี่ค่ะ เอ่อเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยจะสนุกสนานกับการหัดท่องหัดอ่านนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยได้มีเวลาร่วมกันกับลูกๆมากยิ่งขึ้นด้วยอะค่ะ แล้วก็ได้เห็นความตั้งใจของเขา เขาตั้งใจมากๆเลยอะค่ะ ลูกชอบกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active learning ในทุกวิชาค่ะ โดยเฉพาะน้อง Audy นะคะ ชอบกิจกรรม Active Morning มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีความสนุกสนาน แล้วก็มีความน่าสนใจนะคะ เป็นสิ่งที่เขาจดจำแล้วก็เป็นการทบทวนนะคะ ซึ่งมีประโยชน์กับเขาทำให้เขาเนี่ย นำไปใช้ในการท่องสูตรคูณแล้วก็จดจำคำได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ลูกมีระเบียบวินัยนะคะ มีความรับผิดชอบมากขึ้น ที่เห็นได้ชัดคือน้องกลับไปถึงบ้านน้องทำการบ้านเองได้นะคะ แล้วก็น้องรู้จักการ รู้จักการรอค่ะ รู้จักการต่อแถว รู้จักการแยกขยะ รู้จักการใช้ห้องน้ำ รู้จักการรักษาความสะอาดต่างๆนะคะ แล้วก็ระเบียบวินัยต่างๆ เหล่านี้น้องได้รับการฝึกฝน แล้วก็ปฏิบัติทั้งจากทางที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนค่ะ ก็ขอบคุณโรงเรียนนะคะ ขอบคุณคุณครูนะคะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะ ที่มีเพื่อเด็กๆนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ทำให้เขาเก่งในด้านวิชาการมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็โรงเรียนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเขานะคะ พวกเขาเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ